มันมีเหตุเรื่องของการใช้อาวุธปืนยิงตัวเอง นะเจ้าที่ตำรวจนั้น ใช้อาวุธปืนนั้นยิงตัวเองที่ สภ.ชัยพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี นะฮะ ก็ นะผมไปดูข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะน่าสนใจเพิ่งรายงานเมื่อช่วงเช้านี้นะฮะ เอ่อ มีรายงานนะครับว่า เกิดเหตุ เจ้าที่ตำรวจนะครับยิงตัวเองได้รับบาดเจ็บ ชื่อพันตำรวจเอกพิทยากร เพชรรัตน์เพชรรัตน์อายุห้าสิบแปดปีตำแหน่งผู้กำกับ นะครับบกสพรพหก นะ อาวุธที่ใช้ก็เป็นอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามม โอ้โห พฤติการท่านผู้ชมฮะพฤติการนะครับที่มีการได้รับแจ้งก็ นะว่าได้มี ผู้ได้ยินเสียงปืน นะที่บ้านเลขที่เก้าทับเก้าสิบเอ็ดทับสามหกเก้า ตำบล บางตะไนอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นะครับก็เลย เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ นะเบื้องต้น นะครับนางสาววราลีเพชรรัตน์ ซึ่งเป็นลูกสาวนะครับได้ให้ข้อมูลกับเจ้าที่ตำรวจ มีข้อจริงที่ปรากฏว่า ก่อนเกิดเหตุ ได้มีปากเสียงกันในครอบครัวนะจากนั้น ท่านผู้กำกับ นะท่านพันตำรวจเอกพิชยากรได้หยิบอาวุธปืนขึ้นมายิงตัวเองบริเวณหน้าอกด้านซ้าย หนึ่งนัด แล้วล้มลง กับพื้นนะครับลูกสาวจึงได้โทรศัพท์ไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งและกู้ภัยให้มาให้มาช่วยเหลือ นำส่ง ที่โรงพยาบาล World Medical เบื้องต้นพ้นขีดอันตรายแล้ว เออมูลเหตุ นะครับอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพราะเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ มีข้อมูลว่ามีการ นะครับมีปากเสียงระหว่างพ่อกับลูก นะ นะแต่สุดท้ายนะครับคุณพ่อก็ ใช้อาวุธปืนในการยิงตัวนะฮะ อืมเดี๋ยวดูข้อมูลนิดหนึ่ง เอ๊ะ พ่อกับลูกนะฮะผมว่า ทำไม ถึงขนาดนั้นนะ มันมีมูลเหตุมากกว่านี้ไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะอ๋อมีภาพของท่านด้วย อุ้ยคุ้นหน้ามากครับท่านผู้ชมครับผมคุ้นหน้าท่านมากเลย ท่านที่ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองนะฮะผมคุ้นหน้ามากเลยมีภาพมาด้วย นะเดี๋ยวจะมีการสอบสวนข้อมูลเบื้องต้นว่า